เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เมื่อกี้ช่วงแรกเราก็ได้ trick ดีๆเรื่อง
ครับ
ใช่แล้ว
ของการออกทริป
ครับ
อืม
อ่ะคราวนี้เราเจาะลึกลงไปเรื่องของการออกทริปกัน แน่นอน รถเขาในกลุ่มต้อง 50-60 คัน
ครับ
อืม
มันจะต้องมีคนที่ยังไม่เคยออก
อ่า
ใช่
ขับขี่ทางไกล
ครับ
มือใหม่มือใหม่
แล้วก็มีประเภทที่แบบเพิ่งจะขี่เป็น
อืมครับ
อืม
อันนี้ทำยังไงดูแลเขายังไงเลี้ยงใจเขายังไงจนกระทั่งเขาออกทริปกับเราได้
อืมมีการพาไปฝึกหรืออะไรยังไงไหม
อืม ก็ก่อนที่จะออกทริปด้วยกันเนาะเราก็อย่างที่บอกแล้วว่าเรามีจุดที่เราจะนั่งคุยกัน meeting กันอยู่ที่ราชดำเนิน
อืม
บางทีก็นั่งคุยกับเขาว่าเออพี่วันเนี้ยเราไปขับรถเล่นไหม
อืม
พาเขาขับรถแบบ ในเขตเมืองอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราใช้การขับขี่ที่ปลอดภัย
อืม
นะครับแล้วก็บางครั้งถ้ามีโอกาสจริงๆเนาะก็จะพาเข้าไป ฝึกอบรมกับทาง Yamaha Academy YRA
อืม
ใช่ตัวเนี้ยก็เป็นส่วนช่วย
อืม
สำคัญ
ใช่ครับเป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่งที่ทำให้การออกทริปอะ
อืม
ปลอดภัยเนาะเพราะว่าพวกผมก็
อืม
ไปฝึกมาเหมือนกัน ใช่ไปฝึกทุกคน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่อยากติดเพื่อการฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะกัน
อืม
ในกรณีที่ยังไม่มีใบขับขี่ในกรณีที่ซื้อรถไปแล้วยังขับไม่คล่อง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เรื่องของชีวิตนะ แล้วก็ทรัพย์สินของคุณเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไปฝึกกันใหม่
สำคัญ
อืม
ที่ Yamaha Riding Academy นั่นคือ YRA อยู่ที่บางนากิโลเมตรที่
ใช่
21 เข้าไปในโรงงาน
อืม
Yamaha เลยจะตั้งตางานอยู่ด้านหน้า
ครับ
แล้วก็สะดวก กับคนที่ยังขับขี่ไม่แข็ง
ครับ
อืม
ครับ
หรือว่ายังใจยังไม่กล้าที่จะออกทริปไปด้วยหรืออะไรต่างๆ ก็ส่งไปเรียน
ไม่ต้องอายเนาะเข้าไปเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ไปสอบใบขับขี่ได้ที่นู่นเลยนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
ติดต่อได้ตามหน้าจอนี้
YRA
อันนี้เราโปรโมทให้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณผู้ชม
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันพี่เรียนถามนิดนึงรถต้องออกทางไกลบ่อยๆขับกันบ่อยๆแทบทุกจะสัปดาห์
อืม
อืม
ดูแลรักษารถอย่างไร
เพราะเราเป็นรถสายพานอยู่แล้วก็จะมีอย่างสายพานก็ต้องดูแลน้ำมันเครื่องใช่ไหมแล้วก็สายพานเช็ค
ใช่ใช่ น้ำมันเครื่องเช็คสายพานเบรกผ้าเบรกอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในกลุ่มจะมีช่าง
อืม อ๋อ
จะมีทีมช่าง ใช่คอยดูแลระหว่างเส้นทางหรือว่าระหว่างการออกเดินทางแล้วก็ก่อนออกเดินทางเนี่ยผมก็จะเน้นย้ำให้น้องๆทุกคนในทีมอะบอกว่า
มีทีม service
เข้าไปเช็ครถนะครับที่ศูนย์
อืม
เนาะที่สแควร์ที่อะไรก็ได้ใกล้บ้านที่สะดวก
อืม
ได้ทั้งหมด
ดี
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีทีม
นี่
service ให้
ครับก็เกิดอะไรฉุกเฉินเนาะก็มีทีม
พี่เชื่อว่า
service อันนี้ดีมาก
ใช่ใช่ครับ
ดีดี
ใช่พี่เชื่อเรื่องหนึ่ง50-60
ครับ
คันเนี่ยมันจะต้องมีรถที่อยู่ในประกัน5ปี50,000กิโลหรือ5ปีไม่จำกัดกิโลของฟิล์ม
ใช่ครับ
น้องๆมีบอกไหมว่ามีรับประกันตัวนี้แล้วทำให้รู้สึกใจอุ่นหรืออะไรยังไงมีทัศนคติกับ นโยบายของ yamaha นี้อย่างไร
ก็ตรงนี้นะครับบอกไว้เลยว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับรับประกันการรับประกันเครื่อง5 ปีเนาะเพราะว่าน้องๆทุกคนหลายๆคนที่เข้ามาใหม่ในกลุ่มอะยังไม่รู้
อืม อืม ใช่
อืม
ว่าพี่รถอย่างเงี้ยพังต้องทำยังไงพี่อย่างเงี้ยต้องทำไงแต่อย่างเราอะพอจะมีความรู้เกี่ยวกับทางนี้เราก็แนะนำเขา
อืม
อืม
ใช่แต่เบื้องต้นนะครับถ้าไม่รู้จริงๆก็ต้องเข้าศูนย์ก่อน
เข้า
อืม
เนาะเช็คก่อน
ศูนย์เลยไปให้เขาเช็คให้เขาดูแลให้
อันดับแรกก็คือ
อืม
ถ้าอยู่ในรับประกันนะ
ดีว่า
ใช่รถใหม่ๆรถใหม่ๆพยายามให้เข้าศูนย์จะดีที่สุดครับ
แล้วก็ฟรี
เข้าศูนย์ตามรอบระยะ
เพราะว่า ใช่ตามรอบตามระยะของเขา ใช่เพื่อเป็นการรักษาประกัน
อืม
ใช่ใช่
เนี่ย
เป็นไง
นะคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดบางคนซื้อรถแต่ไม่ได้มอง
อืม
เรื่องของการรับประกันของรถบางคนมองแค่โอเคอย่างนี้อย่างนี้แต่ลึกลงไปกว่านั้นไม่ทราบ ให้เขารักษาประกันเอาไว้
ใช่
น้องเขาพูดดีมาก นะคะอันนี้อ่ะพี่กลับมาถามเรื่องทิปต่อ
ครับ
ในขณะเดียวกันเรามีการแนวทางในการบริหารกลุ่มของน้องอย่างไร
อืม การบริหารกลุ่มจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากพี่ก็แบบครอบครัว
อืม อื
พี่กับน้องใช่ดูแลกันไป
ม
เนาะแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับใช่รถเสียรถพังระหว่างทางเราก็ช่วยกัน
อืม อืม
หรือว่าแม้แต่จะเรื่อง เกี่ยวกับพวก การใช้ชีวิตแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรอย่างงี้นะ
อืม
ใช่เพราะเราจะมีกฎระเบียบอยู่ก็เพียงแต่ว่าแบบบางทีพี่ผมมีปัญหาตรงนี้ช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน
อืม
ใช่
อืม
เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาใช่เป็นที่ปรึกษาใช่
อ่าก็ช่วยเหลือกัน
อืม
เหมือนอยู่
ครับก็ดูแล
เป็นพี่เป็นน้อง
หลังบ้านน้องๆด้วย
ใช่
ให้ใจกันไปฮะ
อยู่กันแบบ
อืม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
พี่น้อง
มีหน้ากลุ่มถึงได้โตขนาดนี้
ครับโอ้หลาย
อืม
50-60 คันนี้ไม่ธรรมดา
คัน เยอะ
ครับ
เพราะบางทีหลายคนหลายเรื่อง
นะ
ครับ
อืม
ครับ
หลายรถหลายรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเดี๋ยวอาจจะมีแบบไม่พอใจกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ด้วยความที่เป็นหัวหน้า
อืม
ครับ
ก็ต้อง
สามารถเคลียร์ได้หมด
คุยกัน
อืม
ใช่
แล้วเปลี่ยน concept กลุ่มเนี่ยมาหลายๆครั้งเพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการดูแลกลุ่ม ของน้องกรนี่ค่อนข้างจะ
โอ้
ใช้หลักการสูง
6 ปีอ่ะ
ใช่
ไม่ธรรมดานะ6 ปี
เยอะถือว่าเยอะมาก
ครับ ถามความประทับใจบ้างดีกว่าในการ
เออ
ครับ
ท่องเที่ยวครับที่ไปที่แบบว่าแล้วประทับใจที่สุดหรือว่าไกลที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับที่ไหน
อยากจะแนะนำอะไรกับคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากมันใกล้ปีใหม่ด้วย
อืม
อืม
ปลายปีเนาะ
ใช่
ก็ส่วนใหญ่เลยนะครับในความประทับใจผมประทับใจทุกเส้นทางที่ได้ไป
อืม
เนาะ
เอาเด่นๆ
อืม
ใช่เด่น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 
สักอันหนึ่ง
Around the world
Around the world ชอบหมด
เอาแบบว่า
<laughs> ชอบหมดชอบหมด
เจาะนิดนึงว่าเวลาไปแล้วมีความประทับใจกับการท่องเที่ยวตรงนี้หรือเป็นการแนะนำการท่องเที่ยวสถานที่ตรงนี้
เออ
อืม
ทะเลภูเขา
ในยามที่เราขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
น้ำตกอะไร
ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าไป
ก็ความประทับใจของกลุ่มที่ผมไปอะเนาะก็ยังอยู่ที่สัตหีบ ใช่ที่ไปแล้วก็อยากจะไปอีก
อืม
ใช่เพราะว่า ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือการเดินทางก็ตาม
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นการเดินทางเนี่ยมันใกล้ๆมันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
อืม
อืม
ถูกต้องครับแล้วมันทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยมาก
แล้วช่วงนี้สะดวกสบายด้วยรถไม่เยอะด้วยสัตหีบ
ไม่ต้องรีบขับรถ ถูกต้องใช่ครับ
ได้มีเวลาสังสรรค์ด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ได้มันได้เจอกันแบบ ง่ายดีพี่กับน้องแบบไปเอ้ยพี่ไปผมไปผมไปอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราคุยกันแป๊บเดียวแล้วเราก็รู้กันละอย่างเงี้ยใช่ครับ แล้วส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นเรื่องของความประทับใจทุกอย่างแหละ
อืม
อืม
รวม
ก็ฝากไว้กับคุณผู้ชมเนาะ
ๆก็อยากจะฝากไว้กับทางปีใหม่นี้นะครับก็ยังไงก็ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับระหว่างการเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับก็พยายามนะครับนำรถเข้าไปเช็คที่ศูนย์
อืม
อืมใช่
นะครับเพื่อความปลอดภัยของทั้งคนและรถ
อืม
นะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับประกันที่พูดไปเนาะประกันของ
อืม
Yamaha นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ save ตัวเอง
ครับ
ด้วยใช่
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
เพื่อความปลอดภัยถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็รถคู่ใจเรานะจะได้แบบว่าไม่มีปัญหากลางทริปไม่สนุก
ใช่
ก็
ใช่
อืม
ลดความเสียหายเนาะ
ใช่ครับ
ลดความเสียหายเรื่องของชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีการเตรียมของที่ดีทั้งคนและรถ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเดินทางปลอดภัย
อย่างสนุกสนานด้วย
เพราะว่าปีใหม่มันเป็นวันหยุดที่ยาว
ใช่ครับ
บางคนต้องกลับบ้านบางคนอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆหรือแฟน
ครับ
อืม
อืม
บางทีขี่มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวก็เที่ยวได้
ใช่ครับ
จริงไหม
ใช่
จะได้มีเวลาให้การแบกเต็นท์ไปนู่นไปนี่เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือเรื่องของชีวิต
ใช่
ครับ
นะ
ก็ยังไงฝากกลุ่มYamaha นะครับ Automatic Thailand
อืม
นะครับผมซึ่งเราจะอยู่แถวๆราชดำเนิน
อืม
นะครับตรงวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม
นะครับตรงนี้ถ้าใครนะครับแวะเวียนมานะครับแวะมาหากันได้เนาะ
ครับ
จะอยู่กันช่วงทุกเสาร์อาทิตย์เกือบทุกเสาร์อาทิตย์เลยแล้วกันหรือว่าให้แน่นอนก็คือเข้าไปติดตามในที่เพจกลุ่มได้ใน
อืม
Facebook
อืม
Yamaha Automatic Thailand ครับฝากไว้ด้วยครับ
ก็เป็นความน่ารักน่ารักของ Yamaha Club 1กลุ่ม
ใช่แล้ว
50-60 คัน เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆในระยะเวลา 6 ปี
ครับ
ซึ่งเคล็ดลับเราก็หลอกถามมาให้กับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อีกหน่อยก็เป็นร้อยคันเป็นพันคัน
ครับ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เขาปกครองกันแบบพี่กับน้อง
แน่นอน
พี่น้อง
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดปรึกษากันแม้กระทั่งหลังบ้าน
ใช่ ใช่ครับ อืม
เคล็ดลับง่ายๆในการรวมกลุ่มนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ขอขอบคุณน้องกรณ์นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
วัน
ขอบคุณครับ
ครับ
นี้มาเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แขกรับเชิญของรายการ Yamaha Channel เรา
สุดยอดมาก
อ่า
นะคะ และก็ต้องขอขอบคุณ
สถานที่สวยๆนะ
สถานที่ ใครที่อยากจะบำรุงดูแลรักษา
ครับ
รถบิ๊กไบค์
ครับ
อ่า
ในแบรนด์ของ Yamaha
จะซื้อรถจะซ่อมบำรุง
มาได้หมด
อืม service
ใช่
อยู่ที่ศูนย์
Yamaha ไรเด อร์ครับ
Yamaha Rider Club
พระราม5
อยู่ตรงข้ามกับตลาดสดพระราม 5 ใหญ่โตโมโหลานไม่ได้ไกลเลย
ใกล้ๆวงเวียน ครับ
ที่จังหวัดนนท์นี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน